เสร็จแล้วจ้า ส้มตำใส่บักกอกแซ่บๆ เลิศมากซิม แล้วเรียบร้อย มีกุ้งใหญ่อยู่6 โตพี่น้อง กินกับกุ้งมื้อนี้ผักก็มีแต่สลัดแก้วเนี่ยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดี ทุกผู้ทุกคนตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอกพร้อม เห็นบ่ในบักกอก ใส่เครื่องแล้วเรียบร้อยพี่น้อง บ่ฝานจะขูดเอา หิวข้าว เอาแบบรวดเร็ว เอา คือบ่ลงครกคือออกนอกครกไปพุ่น เลิกมางานมา ฮอดบ้านจน บ่าย 2กว่าพี่น้องเอ้ย หิวข้าวจนตาลาย หม่องทำงานก็กินแต่ขนมปัง ปังไปแผ่นหนึ่ง สองแผ่น ตำบักหุ่งใส่บักกอกหมดเท่านั้นพี่น้อง จ้ะ ซิมก่อน อุ้ยหอมหอมหอม หอมบักกอก อนุญาตใส่มือซิมเด้อจ้ะ กินเอง ก็ดีเลยไปลองปรุงยังอีก ปรุงไว้เป๊ะมากเลย สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นทางการจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ กินข้าว กินข้าวนำกันจ้าเพื่อนๆ FC ไม่ต้องเห็นหน้าหมดดอกมื้อนี้ หิวแห้งพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ถือกันละ ตำหุ่งใส่บักกอกจ้ะ แซ่บๆเบาๆหลายยายห่าง ลุย ไล่ไหล จักหน่อย กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ แม่นเขาเอิ้นกุ้งแม่น้ำบ่เหรอฮะ แม่นได้เนาะ หัวเพิ่นมันหลายหลายพี่น้อง มันเต็มอยู่ อีเอามี เพราะว่ามันเต็มอยู่ผัดเลี้ยวไปผัดเห็นนั่น โอ้ย มัน โห แซ่บ หวานจ่วยๆกรอบนะ กรอบต้นได้เนาะ ตำบักหุ่งแซ่บหวาน เดี๋ยวใส่หอดบักนาวพี่น้อง กรอบหวานบ่เปรี้ยว แซ่บ เหงาเลยเหงาเลย ใส่เครื่องพริกเผ็ด <coughs> อ้นเครื่องพริกอัน แห้งเครื่องพริกสด ข้างนอกบ้านกับหิมะ ลงแบบบ่มึนหูมึนตาเลยพี่น้องลงหลายแฮงมื้อนี้ คาดว่าสิลงหมดมื้อละมืดอึมครึมข้างนอก หิมะลงแล้วสิมืด ตึ๊บ ครับ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มันเป็นไง บ่มักกินดิบเนาะจ้ะ เฮาก็ ต้มเอา มันเพิ่นเต็มหัว มัน เพิ่นว่าหัวกุ้งเอาไปทอดแซ่บๆเด้อพี่น้องทอดกรอบๆเพิ่นว่า เห็นช่องหนึ่งเพิ่นเว้า <coughs> ช่องพ่อใหญ่ศรี จำได้ว่าพ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่ศรีหยังดอก เพิ่นที่เพิ่นเป็นเชฟแหม เพราะว่าหัวกุ้งเขาเอาไปทอด แต่ว่าย่านหนูนำบ่เคยทอด ถิ่มอย่างเดียว โดดกินแล้วก็ถิ่ม มันมาไปทอดแซ่บๆว่าซั่น ทอดกรอบๆ กินได้หมด เรื่องเปียกเรื่องหยัง กากหมูพี่น้อง ลืม มาซื้อมาแตะโปแลนด์ผลได้นี่ เดี๋ยว ตัดก่อน บ่แม่นโปแลนด์อีหยังกับโปรตุเกสเออ เว้าผิดข่อยก็ได้ ซื้อมาแต่โปรตุเกสหมด กากหมูแซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบดี แบบ แซ่บเลยอ่ะ ก่อนสิมาว่าสิซื้อมาหลายๆห่อ <coughs> บ่มีหม้องใส่ กระเป๋าเต็มจนแน่น เป็นคือทอดใหม่ๆอยู่เนาะ เลิศ กากหมูกับส้มตำนี่โว้ยเลิศมาก บ่แม่นว่าเป็นนั่นตั้งแต่หนังหมูได้จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นคือหมูสามชั้นเลยเขาจะเอามาเฮ็ดนะ ปกติแล้ว กากหมู ชาวบ้านเขาเฮ็ด สิเอาตอนหนัง เป็นหนึ่งคือหมูสามชั้นเลย เนื้อหมู กรอบมัน แซ่บแฮง ไปเที่ยวอันโปรตุเกสมีทั้งอันบักฮงทั้งต้นบักฮงไหมพี่น้องเห็นต้นบักฮงหลายหลายต้นบักฮงต้นบักนาว ที่เด็ดไม่หอดต้นผักเกษตร เพราะว่าประกาศเก็บ ข้างทางเนาะ งานเขาเจ้าว่า ได้กากหมูเริ่มกุ้งแล้วพี่น้อง โอ้ยแบตข่อยหมดพี่น้องเลย แต่ยังสั่นฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์อย่าลืม กด <coughs> ติดตามกดคอมเมนต์กดอัน Subscribe เด้อจ้าสวัสดีจ้า